ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ มาถึงอีกหนึ่งงานดีกว่าเป็นงานดีๆค่ะ งานเกี่ยวกับการให้นะคะ
ค่ะ
Samsonite ค่ะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้เติมเต็มความหวังครั้งใหม่สู่สังคมนะคะ ผ่านแคมเปญดีๆ แคมเปญนี้ค่ะ Samsonite Trade In นะคะ อันนี้เขาเป็นการนำกระเป๋าเดินทางใบเก่ามาแลกใบใหม่
ค่ะ
แล้วก็จัดกันมาต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 แล้วนะคะ งานนี้มีหนุ่มหลุยส์สกอตมาร่วมส่งต่อกระเป๋าส่งต่อความหวังค่ะ มอบให้กับมูลนิธิกระจกเงานะคะ แล้วก็จะนำไปมอบให้กับผู้ด้อยโอกาส เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปไปติดตามกันค่ะ
แล
ซึ่ง้เป็นกิจกรรมดีๆ
ว อื
คือพูดถึงเรื่องการให้เนี่ย
ม
พี่ว่าสุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับ
ใช่จริงๆก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินว่ามันมีการแลกกระเป๋าแบบว่าเอากระเป๋าเก่ามาแลกกระเป๋าใหม่เพื่อเป็นการรีไซเคิลก็มี
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
นะคะอ่ะนะเดี๋ยวจะมาดูหน้าหล่อๆของคุณหลุยส์สกอตกันด้วย นะคะ
หลุยบอกว่ารอแป๊บหนึ่งหลุยไปลากกระเป๋าก่อนนะ
ได้เลยนะคะเดี๋ยวต้องดูว่าทำไมถึงเลือกคุณหลุยส์สกอตมา
ค่ะ
เนาะมันเฮ้ยดูความแข็งแรง เนาะเพราะคุณหลุยส์ก็แบบว่าดูแลตัวเองดีบิวหุ่นกล้าม่เนื้ออะไรต่างๆนะคะอ่ะพร้อมนะคะ
ใช ค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ ไปค่ะ
หลุยส์ สกอตนักร้องมากความสามารถมาพร้อมกระเป๋าเดินทางคู่ใจ ภายในงานเปิดตัวโครงการ Samsonite Trade In กระเป๋าเดินทางเก่าแลกใหม่ปีที่ 7 ที่บริษัท Samsonite ประเทศไทยจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายกระเป๋าเดินทาง Samsonite จัดขึ้นเพื่อเชิญชวนผู้ที่สนใจ ร่วมโครงการแบ่งปันเพื่อสังคม โดยกระเป๋าเก่าไม่จำกัดประเภทขนาดและยี่ห้อ แต่ยังคงอยู่ในสภาพที่สามารถใช้การได้ที่นำมาแลก จะมอบให้กับมูลนิธิกระจกเงา เพื่อส่งต่อไปยังโครงการอาสาเยี่ยม และโครงการผู้ป่วยข้างถนน ซึ่งจะนำไปให้ผู้ด้อยโอกาสได้ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังต่อยอดการให้ ด้วยการนำกระเป๋าเหล่านั้นไปสอนทำ DIY ให้กลายเป็นกระเป๋าอเนกประสงค์ เพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้กับผู้ด้อยโอกาสอีกด้วยซึ่งตลอด 6 ปีที่จัดโครงการนี้ขึ้นมีผู้สนใจนำกระเป๋าเก่ามาแลกกระเป๋าใหม่จำนวนมากขึ้นทุกปี โดยในปี 2557 ที่ผ่านมา สามารถรวบรวมกระเป๋าเดินทางได้กว่า 3,000 ใบ ส่งมอบให้กับมูลนิธิกระจกเงา เพื่อใช้เป็นกระเป๋า Big of Hope ที่สามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ได้อย่างครบวงจรมาแล้ว
ตั้งเป้านะคะว่า จะมีกระเป๋าเข้ามาร่วมและเทรดกับเราเนี่ย 4,500 ใบ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะคะ โดยที่ปีที่แล้วเนี่ยภายในระยะเวลา 2 สัปดาห์เรามีกระเป๋าเข้าร่วมเทรดกับเราเนี่ยมากกว่าถึง 3,000 ใบ
อันนี้มันก็เป็นอะไรที่เอาไปประกอบอาชีพได้สำหรับกระเป๋าที่ไม่ได้ใช้แล้วเขาก็จะทำเป็น DIY เพื่อที่จะให้ทาง กระจกเงา แล้วก็ให้คนที่มี ผู้ด้อยโอกาสเรื่องการงานหรืออะไรนี้เขาก็เอาไปประกอบอาชีพได้
สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ Samsonite Trade In กระเป๋าเดินทางเก่าแลกใหม่ เติมเต็มความหวังให้ผู้ด้อยโอกาส ได้จนถึงวันที่ 12 เมษายนนี้ ที่ช็อป Samsonite 24 สาขา รวมถึงจุดขายภายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำกว่า 39 แห่งทั่วประเทศ
การดีๆแบบนี้เอากระเป๋าเก่าที่บ้านไปแลกดีกว่า
เหมาะมากพี่แนนคะ
แต่อยากรู้ว่าสาขาไหนจะได้เจอหลุยคะ
โอ้ยตายละไม่มีค่ะ
ฮะไม่มีนะต้องไปงานแถลงข่าวนะ
ไม่มี ให้ทำบุญค่ะอย่ามุ่งไปที่เรื่องนั้นนะคะ
โอเค <laughs> โอเคค่ะ
พักก่อนไหม
ดีค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามีคลิป of the Week มาฝากคุณผู้ชมสักครู่ค่ะ